สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะ ตำซั่วหมึกค่ะพี่น้องใส่หมึก หมึกไข่เหลือแต่มือนั่นล่ะค่ะ ซื้อมาโลนึง มากินแซ่บๆน้องกันเด้อค่ะเด้อ ตำซั่วขนมจีนขนมจีนของเราเองคือเก่าค่ะ มาค่ะ โอ้ยห่อนพี่น้อง ห่อนเอาค่ะ มากินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ อืม แซ่บ ห่อน <laughs> มาค่ะ กินไหม <laughs> กินด้วยไหมคะมาสวัสดีป้าป้าน้านาก่อนเร็ว วางแก้วโยเกิร์ตสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ อืม ขนาด เขาเจ้าเอิ้นหยังก่อน ไข่ ขะแหนงบอกคนเอิ้น ขะแหนงขนาดบอกพี่น้องก็เอิ้นว่าเถอะ ตำเองแซ่บเอง เหมือนเดิม อืม อืม แซ่บ อืม อืม เลิศครับ มันนี้หั่นใจ ว่าสิไปซื้อ กุ้งมาลวกใส่ไหมพี่น้อง ตื่นมาทัน <laughs> ตลาดว่าง แซ่บ เอาเลยค่ะ อืม อืม พอแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเล่มต่อ <laughs>